ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ ตัวใหญ่อยู่ครับ ใส่แบบงามๆ เลยครับ ครับ สรุปผลค่ำคืนนี้ก็สองแต้มครับ หนูท้องขาวบ่ โอ้ย พี่น้อง หนูท้องขาวอีหลี หนูท้องขาว หนูแล่นเช้าพี่น้อง โอ้ หนูแล่นเช้า สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกันคือเก่าเด้อครับ กับนักล่าปลากระป๋อง เพราะว่าบ่ทันได้เปิด <laughs> แล้วก็บ่คิดว่าสิถ่ายนำครับตอนนี้ แต่ว่ามันมีผลงานครับ ก็เลยสิถ่าย <laughs> ก็เลยคิดว่าบ่ถ่ายดอก ว่าสิเมือบ้านนั่นล่ะ ใส่แล้วก็สิเมือบ้านเลย เอาไปเอามา แต้มแรกก็มา แล้วก็ตอนนี้แต้มสองแล้วครับ แต้มแรกนี่มาได้ประมาณหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ย่างกลับว่าสิกลับบ้าน แวะเข้ามาเบิ่งหมายอีกหมายหนึ่ง โดนอีกครับ อันนี้แต้มสองนะครับนี่ แต้มสอง แต้มสอง ได้ยินเสียงไหมครับ แซกแซกอยู่ นี่ครับ แต้มสองครับนี่ โอ้ ใส่สวยเลยครับ ใส่สวย ใส่สวย ใส่งามเลยครับนี่ ครับ เดี๋ยวจังได เดี๋ยวผมเก็บก่อนแล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปสรุปผลให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ พี่ พี่ ตัวใหญ่อยู่ครับ ครับผม ครับ พี่น้องผม วันนี้ก็สรุปผลนะครับ นี่ครับ ตัวงามอยู่ครับนี่ ตัวนี้ตัวงามอยู่ครับ ได้สองแต้มครับ ตอนแรกบ่คิดว่าสิถ่าย ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่คักครับตัวนี้ ตอนแรกบ่คิดว่าสิถ่ายครับ ตอนแรก เพราะสิ คือจั่งมันสิบ่หมานนะครับ <laughs> เอาไปเอามา เอา มีแต่ไซส์แบบงามๆ เลยครับ เฮ้ ครับ สรุปผลค่ำคืนนี้ก็สองแต้มครับ ใส่แล้วยามกลับ เพราะว่าผมมากับค่ำ ผมมากับค่ำแล้วมันก็ ผมก็คิดว่าสิบ่ได้ถ่ายแหละ ผมว่าคิดว่าสิได้ถ่ายตอนพู้นน่ะ มื้อเช้าพู้นน่ะ แต่เอาไปมา เอา ใส่แล้วยามกลับ ติด อ๋อ ติดก็เลยเก็บตกให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย ครับ จั่งใดก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ถ้าลุ้นตอนเช้าด้วยครับว่ามันสิเป็นจั่งใด แล้วก็ถ้าเบิ่งสภาพหมายนำว่ามันคือบ่คือ เพราะว่ายามคืนสิมันบ่เห็น ถ่ายไปก็มองบ่เห็น แต่ถ้ามื้อเช้าเด้อครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมครับ ไปครับ ไปมื้อเช้าเลยครับ ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับพี่น้อง พบกันคือเก่านะครับ นักล่าปลากระป๋อง ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับ นี่ครับสภาพหมาย <laughs> บ่เป็นตา มันจะมีหนู แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็หมานนี่เลยครับ ได้สองแต้ม ตัวงามๆ เลยครับเมื่อคืนนี้ โอ้ นี่ก็เป็นนาน้ำท่วมครับ แต่เก่า ข้าวเลยมันบ่ขึ้น แต่ไฮ่ทางหลังพู้น ไฮ่ทางหลังพู้นก็มันก็มีข้าวมีหยังอยู่ครับ แล้วก็มีห้วย ห้วยน้อยๆ เป็นคลองน้อยๆ ครับทางพู้น พู้นละ หมายอยู่หม่องหั้นล่ะครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปติดตาม ไปลุ้น ไปเชียร์กันครับ ว่ามันสิมีแต้ม หรือสิหมานบ่ ไปครับ หมายแรกของเรา เยอะ น้ำท่วมครับพี่น้อง น้ำบ่ทันได้แห้ง อุ้ย พี่น้องเอ้ย ซื่อๆ กับเหล็ก ไม่มีอะไรเลย นี่บ่วง บ่วงลวด บ่วงสลิง ซื่อๆ ครับ หม่องนี้แหละครับ เมื่อคืนนี้ได้ตัวหนึ่ง ติดแต้มที่สอง ตรงนี้ นี่ก็ซื่อๆ ครับ กับเหล็กใส่บักนัด เอิ้นบักนัดบ่ สับปะรด สับปะรด ลองเอาสับปะรดมาใส่ เพราะว่าคลิปที่แล้วนั่นลองอันแคนตาลูปบ่ เออ แคนตาลูปแล้ว คลิปนี้ก็เลยลองสับปะรด <laughs> สับปะรดว่าซั่น สับปะรด สับปะรด ซื่อๆ เลยพี่น้อง อันนี้คือบ่ดีด เฮ้ย สิมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะ ยามเช้านี่ เมื่อคืนนี่มาแล้วละสองแต้ม อุ้ย พี่น้อง อิหยังนั่น อุ้ย ขาวๆ ขาวๆ หนูท้องขาวบ่ อุ้ย พี่น้อง หนูท้องขาวอีหลี พี่ ท้องขาว ก้านคอเลยครับ <laughs> สับศอก กลางหน้าผาก เดี๋ยวเอาไปก่อน เพราะว่าบ่มีเหยื่อใส่ จะเอามาใส่ใหม่มื้อแลง ครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ คราวหนึ่ง ท้องขาวหนึ่งแต้ม ใส่ละบ่วง นี่ก็ซื่อๆ พี่น้อง นั่น นี่ก็ซื่อๆ พี่น้อง โอเค ไม้นี้จบ อิหยังเนาะนี่ โอ้ ฮังนก ครับ ไปหมายต่อไปครับ หมายที่สองของเรา ใส่เหรอ เปิดไฟนิดนึง บ่ผ่านพี่น้อง นี่ก็บ่ผ่าน ซื่อๆ นี่แหละ สับปะรด สับปะรด อันนี้สับปะรดกับปูเผา ซื่อๆ ครับ บ่มีหนูแล้วหนูบ่ออก นี่ก็ซื่อๆ ครับ บ่วงดีด อันนี้ใส่ไว้สี่หลัง บ่ สี่หลังนะครับที่นี่ ซีรีอยู่ ครับ เดี๋ยวไปหมายต่อไปกันครับ ใส่ละ เป็นทรงเงียบๆ มิดๆ ซีๆ ลีๆ <laughs> ซื่อๆ พี่น้องนี่ หนูน้อยบ่พี่น้องเอ้ย ซื่อๆ นี่ก็ซื่อๆ ทางก็ทรงแปนๆ เด้พี่น้อง เอ้ยเจ้า ซื่อๆ บักนัดอีกแล้วพี่น้อง นี่ <laughs> บักนัด บักนัดมาทำงานเลยครับมื้อนี้ โอ้ย หนูแล่นกายว่าซั่น จนนั้นกับนั่นมีแต่ดิน แต่ว่าบ่ติด บ่เข้ากับ โอ้ แสดงว่าบักนัดบ่ได้ผล บักนัด บักนัด สับปะรด นี่นะ นี่ก็ซื่อๆ เลยพี่น้อง บ่ผ่านบ่หยัง หมด อันนี้เอาไว้นี่ละ บ่เก็บดอก เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาซ้ำต่ออีก <laughs> มายาม ไปครับ ไปหมายอีกหมายหนึ่ง หมายสุดท้าย ใส่นะ ใส่เนาะ ซื่อๆ ครับ บ่ผ่าน ไปทางไหนล่ะ อ๋อ ทางนี้ก่อน ไม่ผ่าน ไม่กระดุกกระดิกเลย ใส่ละนี่ นี่ผ่านอยู่ครับ แต่บ่ติด ผ่านอยู่ อู้ นี่เหยียบบ่วงนะครับนั่น แปะแปะติดกับพื้นเลยครับบ่วง นี่ก็ผ่านครับ บ่ติดนี่ โอ้ นี่ บ่วงดีดนี่ มันบ่ 100% ครับ บ่วงดีด ใส่ละ เอ้า คือบ่เห็นนะนี่ บ่เห็นอยู่ <laughs> มองบ่เห็นเอง ซื่อๆ อยู่ครับ นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ก็ซื่อๆ เฮ้ย ใส่ทางนี้ อันนี้ก็ซื่อๆ ครับ นิด นี่ ผ่านแต่บ่ติด สองหม่อง หม่องนี้ ครับ ต่อไปอีกหมายหนึ่งครับ เฮ้ย ทองขาวหนึ่งแต้มตอนนี้ <laughs> ใส่น้อ จะคือไหม จะคือไหม น้ำก็บ่ทันได้แห้งเด้อพี่น้อง สงสัยบ่ทันได้แห้ง เขาก็เลยบ่ทันได้เกี่ยว บ่ผ่านพี่น้อง นี่ก็บ่ผ่าน โอ้ มีสองโตนั่นบ่ ได้ไปเมื่อคืนน่ะบ่ เมื่อคืนเมื่อค่ำ นี่ ผ่านสู่อันได้อยู่นี่พี่น้อง แต่บ่ติดจักอัน นี่ ผ่านสู่อันพี่น้อง หูดสู่อัน แต่บ่ติดจักอันเลย อันนี้บ่ผ่าน ผ่าน หมดแล้วครับ เหลืออีกสองหลัง ป้อง อันนี้บ่ผ่านพี่น้อง ทางนี้ก็บ่ผ่าน บักนัด <laughs> นี่ บักนัดนี่คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง บักนัด โอ้ แสดงว่าบักนัดบ่ผ่านครับพี่น้อง เดี๋ยวแลงเอาอย่างอื่นมาใส่ น่าสิเอาอีปู ถ้าบ่อีปู อีปูเผาก็สิเอาอิหยังเนาะ ขี้ไต้บ่ ประมาณนั้นน่ะ เพราะว่าเหยื่อที่มีอยู่ก็คือขี้ไต้กับอีปู อีปูก็ขุด บ่ได้ขุดดอก จับเมื่อคืนนี่ได้สามสี่ตัวอยู่ ครับ เดี๋ยวผมไปสรุปผลให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมไปแต่งบ่วงกันครับ ใส่โน่ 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 นี่ก็ซื่อๆ ติดครับ ติด ยามแล้วๆ เด้ทางนี้พี่น้อง ว่าหั่นได้ยินคือเสียงหนูฮ้องพี่น้อง เพราะมันติดกัน ผมยืนอยู่หั่น ผมยืนอยู่หม่องต้นยูคานั่น มาทางนี้ ยินเสียงคือยังหนูฮ้องขีดๆๆ อยู่ แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่พี่น้อง หูฝาดบ่ อุ้ย ขยับ ขยับ มีขยับพี่น้อง มีขยับ มีขยับ โอ้ย หนูแล่นเซ้า <laughs> นี่ นี่ หนูแล่นเซ้าพี่น้อง นี่ โอ้ แล่นอย่างนี้ยามเช้า นี่ หนูน้อยครับ นี่ครับ โอ้ ได้ยินเสียงทุบๆๆ อยู่ว่าหั่น หนูครัว ครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ ครับพี่น้อง <laughs> เช้านี้ก็บ่หมานครับ แต่ก็บ่แห้ว คือว่า อันไหนล่ะ คือว่า มันบ่ใหญ่ ได้สองแต้ม หนูท้องขาวตัวหนึ่ง แล้วก็ลูกหนูบ่ หนูครัวตัวหนึ่งครับ หนูครัวกับหนูท้องขาว อย่างละตัว แต่เมื่อคืนก็หมานนั่นแหละ แต่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเมื่อคืนหมานแล้ว เดี๋ยวไปสรุปผลข้างเทิงครับ แจ้งๆ ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม อีกรอบหนึ่ง ยามเช้าๆ เอ้ย บ่หมานเลยพี่น้อง เช้านี้ บ่หมานก็แต่หากว่าบ่แห้ว พอได้อันอยู่ครับ พอได้คั่ว พอได้ปิ้ง นี่ครับ แต้มหนึ่ง แล้วก็ท้องขาว ท้องขาวนี่อ้วนคักเลยครับนี่ แม่ท้องมาเนาะนี่เนาะ ที่ไข่คือสีมันครับ ท้องขาว เพราะท้องขาวมันกว่าหมูนี่แล้วครับ แค่สองแต้มครับมื้อนี้ อันบ่วงก็บ่ได้เก็บเลยครับ บ่วง เอาไว้มื้ออื่นเลย ถ้าเขาบ่ทันได้เกี่ยวข้าว น่าสิบ่ทันได้เกี่ยวแล้วมั้งครับ เพราะว่าน้ำมันหลายในไฮ่นาเขา ถ้าเกี่ยวแล้วก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าผมบ่ได้ใส่ในไฮ่นา ใส่ในคันแทกับอันคูห้วย คูห้วยน้อย ไคแน่อยู่ เมื่อคืนก็ได้ไซส์ใหญ่ๆ ครับ เมื่อคืนนี้ ถึงจั่งใดก็ฝากขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ อันฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ คลิปนี้ก็น่าสิเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าผมก็ต้องไป ฟ้าวไปเฮ็ดงาน เปิดร้าน อาบน้ำแต่งตัว กินข้าวก็เปิดร้านต่อครับ คลิปนี้เพียงส่ำนี้ครับ คลิปหน้าผมจะไปเฮ็ดหยังก็ติดตามนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ